ก่อนทำการเตรียมผิวนะครับ สกปรกมากสนิมก็เยอะ สกปรกมาก เหมือนพ่นยางมะตอยมาเลยอ่ะเป็นสีน้ำตาลส่วนใหญ่ศูนย์จะพ่นให้นะครับพื้นอ่ะเพราะพื้นรถมันจะมันจะเป็นสีเทาสีขาวมันจะไม่ใช่สีดำ ศูนย์ก็จะพ่นโปะมาให้ นี่ล้อโอ้สกปรกมาก โอเคเดี๋ยวผมไปถ่ายให้ดูนะครับ ไม่รู้จะพูดอะไร ลูกค้าที่จะเอามาพ่นกันสนิมมาลูกค้าไม่ต้องไปล้างอัดฉีดมานะเพราะว่า มีหลายคนแบบเอ้ยไปล้างอัดฉีดมา แบบเผื่อว่ามาปุ๊บล้างนิดๆหน่อยๆได้พ่นเลยมันไม่สะอาดนะครับ ล้างอัดฉีดช่วงล่างองศาการฉีดอะไรมันไม่ถึง <laughs> บางคนเขาไม่รู้ไงเขาคิดว่าล้างมาแล้วสะอาดแล้วมันไม่สะอาดนะครับก็เหมือนที่เห็นในคลิปอะอืมคันที่ล้างล้างมาแล้ว มันไม่มีทางเลยที่จะสะอาดเพราะองศาการฉีดมันไม่ถึงไม่ใช่เขาล้างไม่เก่งอะไรหรอกแต่องศาที่น้ำมันฉีดได้มันไม่ถึงนะครับอืม สกปรกมาก เหมือนลูกค้าเสียตังค์ฟรีอ่ะเหมือนไปล้างมาสามร้อยอาทิตย์ช่วงล่างเพียวอ่าอาทิตย์ช่วงล่างเพียวใช่ไหมให้เขาล้างดีๆเลยสามร้อยลูกค้าก็ต้องมาเสียตังค์เท่าเดิมอยู่ดีเหมือนเหมือนเสียไอ้สามร้อยฟรีๆไม่ต้องนะครับ ไม่มีประโยชน์เลย ไม่มีทางหรอกที่มันจะสะอาดได้เนี่ยดูดิ มีซอกมีอะไรเต็มไปหมดองศาการฉีดน้ำเข้ามามันไม่มีทางได้ ต้องขึ้นลิฟต์นะครับ อืม ไม่ก็ถ้าเป็นร้านมีแท่นก็ควรจะแบบแท่นสูงๆอ่ะแต่มันก็ไม่สะอาดอยู่ดีเพราะมันมืดไง <laughs> โอเค เฮ้ยยางมะตอยอีกแล้ว ถูกันมืออีก คันนี้ทำเร็วนะครับลูกค้ามาตั้งแต่เจ็ดโมงแปดโมงก็เริ่มทำเลยคันนี้ มันดูดคราบแล้วครับพวกยางมะตอย เห็นไหม นี่พ่นได้แล้วนะอันนี้เดี๋ยวเจอกับผ้าเปียกอีก คราบน้ำพวกนี้พ่นได้แล้วเห็นไหมยางมะตอยมันดูดไว้ อันนี้อันนี้ไม่ใช่เกลียวพ่นแน่นอนสภาพนี้ถ้าเกลียวพ่นมันจะไม่หยาบแบบนี้มันจะเป็นยางมะตอยกระป๋องมันจะเรียบแต่มันก็จะสากๆอยู่ดีนั่นแหละมันก็ดูดคราบอยู่ดีแต่อันนี้คือเป็นรู้เลยนะอันนี้น่าจะศูนย์พ่นนะศูนย์ที่เขาพ่นฟรีอะอะไรประจำปีอะไรหกเดือนอะไรสักอย่างของดีเลย โอเคเดี๋ยวถ่ายดูนะครับ ยังไม่แห้งนะครับ ฝนตกวันนี้แห้งช้ามาก เนี่ยดูดิพ่นยางมะตอยมาเป็นริ้วเป็นริ้วเห็นไหมเห็นเลยว่ามันเป็นเส้น ดูดิยังไม่แห้งเลย ฝนตก วันนี้ไหลไปนิดนึง ฝนตกนี่มัน เหลวนะครับสีมันจะเซ็ตตัวช้าแทนที่แบบ เกาะผิวได้ประมาณสักห้านาทีแห้งหน้าอะไรแบบเนี้ย พอฝนตกปุ๊บมันไม่แห้งแล้วสิบนาทีก็ไม่แห้งแล้วอืมมันอาจจะไหลได้นะเพราะว่าเราพ่นหนานะครับเพราะว่าช่วงล่างรถต้องการให้แบบเออมันป้องกันได้ดีก็พ่นหนาอืม นี่แหละเหตุผลที่ผมบอกว่ามันไม่มีร้านไหนหรอกที่แบบมารับประกันว่าพ่นร้านเราจะไม่ไหลไม่มี คือผมอะทำดีที่สุด ของแต่ละวันแต่ละคันที่จะดีได้แต่ที่เหลือคือมันมีปัจจัยสิ่งแวดล้อมอะไรหลายๆอย่างอืม มือไหลมากองกันตรงนี้แต่อันนี้ดีอันนี้ยังไม่ขึ้นรอยไหลไง ขึ้นรอยไหลแบบเนี้ยอืม มันก็ไม่สวยเท่าไหร่แต่คันนี้ก็ก็พ่นยางมะตอยมาก็เป็นริ้วเป็นรอยไหลเยอะ มีล้อ โอเค